โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในปลั๊กอิน MarketPlace หรือปลั๊กอินตั้งร้านที่หลายๆคนเนี่ยกำลังตามหามันอยู่นะครับ บางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้ว่ามันคือปลั๊กอินอะไรนะครับ เราจะมาบอกให้นะครับมันคือปลั๊กอินพรีเมียมของทาง Speak God นั่นเองนะครับ พรีเมียมนะครับผมแต่ในวันนี้ ผมก็ไปกวาดปลั๊กอินพรีเมียมมาค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง นะครับไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยโอ้โห ปลั๊กอินพรีเมียมก็บางอันนี้ก็ อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็800กว่าบาทนะครับก็ ครับไปเลย ตัวไหนวะ ปลั๊กอินตัวนี้แล้วกันนะครับผมนี่ MarketPlace เนี่ยตัวนี้ นะครับแล้วก็เอามาใส่ในเซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนี้ เซิร์ฟเวอร์ MarketPlace เดี๋ยวเมื่อกี้ทดสอบไปนะขออภัย มาดูนะครับ MarketPlace มาดูว่ามันเป็นอย่างไรนี่ ก่อนอื่นเรามาดู permission ในที่เราต้องไปใส่ใน Group Manager นะครับ ก็ ตัวไหนเนี่ย backup หรือเปล่าไม่ใช่Word สิ โอเคนะครับเรามาดูนะครับอันนี้ก็คือว่าเราจะเอาไปใส่ใน Member หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมจะเอามาใส่ ในยศแรกเกิดเลยนะครับก็คือPermission ที่เราจะใส่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะครับก็ นี่ครับ เป็นปลั๊กอินbypass bypass เชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นะครับก็เอาไปใส่นะครับคืออันนี้ก็คือว่ามันเหมือนบอกว่ากูจะให้มึงตั้งได้ทุกที่อ่ะ bypass อ่ะ ทางอ้อมอ่ะมันคือทางอ้อมอ่ะ ปรับ รับ MP ส่วน list เนี่ยก็เหมือนเป็นการดูร้านนะครับเป็นการดูว่ามีใครตั้งร้านอยู่แต่ว่าผมแนะนำให้เอาอันเนี้ยไปใส่ในตัวแอดมินนะครับไม่งั้นแม่ง list ดูกันกระจายเลย นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราใส่ permission เนี่ยเสร็จแล้วนะครับก็ ไปรันเซิร์ฟเวอร์กันเลยครับก็ถ้าไม่เข้าใจเมนคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ถาม เรื่องที่เราไม่รู้ได้นะครับ โอเครันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปลั๊กอินผ่านไหมกด PL ดูมี Group Manager มีนี่ MarketPlace นะครับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไป ล็อกอินนะฮะ มาดูกัน นะครับทีนี้เราก็มีอยู่ในเกมแล้วนะครับคำสั่งของมันนั่นก็คือ mp นะครับ เฮ้ย อ้าวชิมหนึ่ง เนี่ยเข้าเซิร์ฟเร็วก็เป็นนี้ฮะ พิมพ์ไม่ได้ โอเค คำสั่งของมันคือ mp เดี๋ยวเราลอง help ดูซิ ไม่ได้อีก mp key s โอเค ก็จะไปอยู่บนกล่อง เนี่ยครับ บนกล่อง นะครับ วิธีการจะนำไอเทมเข้าไปในกล่องเนี่ย เราจะใส่ยังไงนะครับ เราก็พิมพ์ mpo หรือ mp open นะครับ open open นะครับ open เราก็หยิบใส่นะครับ การนับช่องนับยังไงนะครับ ผมจะมาพูดถึงการนับช่องกันก่อนนะครับ เราก็จะนับเป็น 1 2 3 4 ตัวนี้ก็จะต่อมาเป็น 9 10 11 12 13 อันนี้ก็จะเป็น 21 20ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ โอเค เราใส่ของไปยังวะ เราก็มาใส่ใช่ไหมเราต้องการให้มันมีราคา นะครับ เราก็ ต้องมาใส่ราคาให้มันช่องที่1นะครับ ราคา 100ช่องที่2ราคา 50 โอเค เราก็มาทับ O ดูนะฮะ MPO นะครับ นี่ครับ มันก็จะตั้งให้แล้ว เราก็รอคนมากดซื้อ อ้าว เฮ้ย ไอ้บ้า ไม่ใช่แล้ว กูไปกดเอาออกมาทำไมเรา นะครับ นะครับ ก็รอคนมากดซื้อนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกคำสั่งอะไร เป็นคำสั่ง mp name ก็คือชื่อร้าน ที่เราต้องการตั้งนะครับ TAT ผัดโอเค มันก็จะขึ้นเห็นปะ ใส่ตัวหนาได้ไหม ใส่ได้นะครับ ปรับเนี่ยใส่ได้ โอเค แล้วก็คำสั่งสุดท้ายก็คือ list นะครับ list เราก็มาใส่ เฮ้ย ไม่ใช่สิ มั่วแล้ว อ้าว error อ๋อ ห้ามพิมพ์ชื่ออันนี้หรือเปล่า ห้ามพิมพ์ชื่อตัวนี้นะครับ เจอบั๊กแล้วนะฮะ ก็ list ก็คือเหมือนกับว่ามัน คือเนี่ยสาเหตุที่ผม ให้ใช้ กับ ให้ใช้กับ error command ให้ใช้กับแอดมินนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะอย่างนี้ฮะ ก็เพราะงี้นะฮะเรามาดู แอดมินยังใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ permission ให้เขามากดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เซิร์ฟ error นะครับ ก็ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ อาจจะ เร็วหรือ อาจจะช้าหรืออะไรก็ โอเคนะครับ ถ้าไม่เข้าใจให้คอมเมนต์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหรือผมฝากท้ายๆนะครับ ใครที่เป็นอยู่แล้ว ใครที่เก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องมา sub channel ผมนะครับ ไม่ต้องมา subscribe channel ผมนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะมาสอนอะไรดีๆอีกนะครับ บ๊ายบาย ตึง